เวลาถ่ายรูปทีไรอะก็ไม่มั่นใจเลยค่ะ เราเลยต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะเพื่อความมั่นใจของเราค่ะ เลยตัดสินใจมาทำปากกระจับที่ The Tree Clinic ค่ะ ประสบการณ์ทำปากกระจับครั้งแรกที่ The Tree Clinic ค่ะ หนูมีปัญหาริมฝีปากใหญ่ค่ะ ไม่มีมิติ เวลาถ่ายรูปทีไรอะก็ไม่มั่นใจเลยค่ะ เราเลยต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะเพื่อความมั่นใจของเราค่ะ เลยตัดสินใจมาทำปากกระจับที่ The Tree Clinic ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรูปหลังทำให้ดูนะคะ